มีมนุษย์อยู่ในบ้านบ้างหรือเปล่าวะ ถ้ามีก็มาเปิดประตูต้อนรับหน่อย
เอาไงดีคะคุณแม่
ไม่คิดจะเปิดประตูต้อนรับกันหน่อยเหรอหรือจะให้พังประตูเข้าไป
มาทำไม แกต้องการอะไรอีก
ต้องการลุนตยา กับผ้าโบราณทั้งหมด
อ่องสุรี
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
กล้าพูดไม่อายปาก
จะเอามาให้ฉันดีๆ หรือว่าอยากจะเจ็บตัว ก่อนตาย
แกคิดว่าฉันกับลูกจะต้องกลัวแกเหรอฮะ
<laughs> ค้นให้หมดทุกซอกทุกมุม ส่วนมึง เฝ้าแม่ลูกคู่นี้ไว้ <laughs>
ไอ้อองสุรี มันร้องอย่างกับเจอผีลูก เจอผีก็ดีสิคะ ผีจะได้หักคอมันให้ตายตายสักที
มีอะไรเหรอครับนาย
ผู้หญิง ผู้หญิงทิ้งตู้ หรือว่าจะเป็นผีวะ
โอ้ยนายครับผีอ่ะมันไม่มีในโลก
จะไม่มีได้ไงวะ ขนาดของมือสองยังไม่ผีเลย นี่ลุนตยาผ้าโบราณ ผ่านมาแล้วตั้งกี่ชั่วอายุคน จะไม่มีพูดผีวิญญาณได้ยังไง
โอ้นายนี่มันกลางวันแสกๆนะครับ ถ้ามีจริงก็ดีดิ ผมจะจับปั้มมาทำเมียโชว์นายซะเลย <laughs> ไหน นายครับไม่เห็นมีผีผู้หญิงสักตัวเลยที่นายพูดถึง
ดีนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างเลย
ผีเจ้าหญิงผีเจ้าหญิงช่วยด้วยผีเจ้าหญิง
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก